ถ้าคุณจะเลือกเรียนเศรษฐศาสตร์ด้วยเหตุผลเหล่านี้ให้ลองฟังคลิปนี้ก่อนหนึ่งคือถ้าสมมติว่าอยากเรียนเศรษฐศาสตร์เพราะว่าอยากลงทุนเป็นอยากลงทุนเก่งอยากเป็นนักลงทุน อันนี้เราคิดว่าอาจจะต้อง pause ไว้สักนิดนึงเพราะว่าจริงๆหลายๆอย่างที่เศรษฐศาสตร์สอนเราอ้างอิงจากเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์แล้วกันที่เราเรียนจบมานะมันไม่ได้บอกขนาดนั้นว่าเราทำยังไงถึงเราจะลงทุนได้เก่งมันเพียงแต่ว่าสอนแค่แบบคร่าวๆว่าเออเนี่ยถ้าเศรษฐกิจมาภาพเนี้ยภาพต่อไปจะเกิดอะไรต่อมันแค่แบบเห็นคร่าวๆเท่านั้นหรือว่าถ้าใครอยากเรียนเศรษฐศาสตร์เพราะคิดว่ามันเป็นวิชาชีพที่จะเอาไปทำงานต่อยอดได้ในการทำงานสายการเงินหรือสายธุรกิจซึ่งจริงๆต้องบอกว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวที่เราสัมผัสมามันไม่ได้มีแต้มต่อขนาดนั้นเพราะว่าเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันไม่ใช่วิชาชีพนะมันเป็นวิชาประยุกต์คือมันต้องเอาไป adapt กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งยกตัวอย่างเช่นเอาเศรษฐศาสตร์ไป adapt กับการเงินเอาเศรษฐศาสตร์ไป adapt กับบัญชีหรือว่าเอาไป adapt กับวิศวะเป็นการเกื้อหนุนศาสตร์อื่นแต่ด้วยตัวมันเองมันไม่ใช่วิชาชีพไงมันไม่ได้ลงลึกเฉพาะเจาะจงมันจะดูเป็นภาพกว้างถ้าจะตรงสายหน่อยจะเป็นพวกนักวิชาการใช่ไหมหรือพวกแบบแบงก์ชาติที่ต้องวิเคราะห์เศรษฐกิจเนี่ยมันก็อาจจะตรงสายไปเลยแต่อย่างอื่นอะสมมติว่าอยากทำงานสายการเงินอยากทำงานสายบริหารธุรกิจอาจจะไม่ได้เหมาะกับเศรษฐศาสตร์ซะทีเดียวใครอยากเรียนเศรษฐศาสตร์เพราะเหตุผลเหล่านี้ก็ลองไปคิดดูอีกทีนึงว่าจริงๆอ่ะมันมีคณะอื่นที่เหมาะกับเรากว่านี้ไหมหรือว่าเป็นเศรษฐศาสตร์ดีแล้วเราไม่ได้ห้ามนะว่าห้ามเรียนเศรษฐศาสตร์เพราะเราก็จบเศรษฐศาสตร์มาได้อะไรหลายๆอย่างได้ตรรกะความคิด pattern การคิดจากเศรษฐศาสตร์เยอะเหมือนกันเพียงแต่ว่าตั้งต้นอ่ะเราอยากเรียนเพราะว่าเราอยากจะลงทุนเก่งซึ่งจริงๆมันไม่ได้ช่วยตรงนั้นสักเท่าไหร่